ว่าจะใช้งบประมาณ 3,800 ล้านบาท ขณะที่คณะทำงานด้านกฎหมายของรัฐบาลย้ำว่าการกระทำของกลุ่มกปปส.กำลังละเมิดพระราชอำนาจตามระบอบประชาธิปไตยแม้จะครบกำหนดเส้นตายที่กลุ่มกปปส.ประกาศให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการเพื่อเปิดทางให้มีคนกลางเข้ามาบริหารประเทศตามมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญแต่นายกรัฐมนตรียืนยันจะไม่ลาออกเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 181 ได้กำหนดให้ต้องรักษาการซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่ารัฐบาลต้องรักษาการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและขอชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่ประกาศยุบสภาเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงและความสูญเสียซึ่งการยุบสภาเป็นการคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่นายสุเทพที่ออกประกาศคำสั่งเป็นการทำตัวเหมือนผู้มีอำนาจสูงสุดในบ้านเมืองอยากให้ทบทวนว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่ประชาธิปไตยและเป็นเผด็จการหรือไม่
สิ่งที่นายสุเทพแสดงออกเหมือนกับว่า ตัวเองได้ยึดกุมเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนทั้งหมดไว้ จากการยุบสภาของนายกรัฐมนตรี แล้วก็ออกประกาศออกคำสั่ง เหมือนกับเป็นหัวหน้าคณะยึดอำนาจ สิ่งที่นายสุเทพกำลังกระทำ เท่ากับการประกาศตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ หรือผู้มีอำนาจสูงสุดในบ้านเมือง ผมเรียนว่า สิ่งนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อยากให้นายสุเทพ ทบทวนสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ แล้วก็ยอมรับเสียทีว่าการที่แสดงบทบาทอยู่นั้นเนี่ย เป็นการทำลายประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิง แล้วนำพาประเทศเข้าสู่ระบอบเผด็จการ สมบูรณ์แบบ
ซึ่งพณท่าน
นายชัยเกษมนิติสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการกฎหมายซึ่งมีผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการ่วมเป็นกรรมการมีความเห็นร่วมกันนะครับว่าคณะรัฐมนตรีไม่สามารถลาออกได้ในระหว่างรักษาการเพราะอาจขัดต่อเจตนาของรัฐธรรมนูญและไม่มีบทบัญญัติ ให้กระทำนะครับแล้วก็การกระทำของกปปส.ขณะนี้ถือเป็นการละเมิดพระราชอำนาจอย่างชัดเจน
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคณะรัฐมนตรีจะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งชุดจะลาออกไม่ได้เพราะเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ให้กระทำได้ ซึ่งหากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีฝ่าฝืนกระทำการลาออกไปจะไม่มีสภาพบังคับหรือผลตามกฎหมายแต่ประการใด อันหมายความว่าการลาออกนั้นเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้โดยสิ้นเชิงโดยพฤติกรรมและถ้อยคำที่แถลงมีความชัดเจนว่านายสุเทพกับแกนนำได้ทำการต่างๆเพื่อการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นเป็นการเฉพาะ อันไม่มีกฎหมายรองรับรวมถึงการจัดตั้งสภาประชาชน มีการออกคำสั่งให้คณะรัฐมนตรีข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติต่างๆหลายอย่างหลายประการ รวมถึงการจัดตั้งกองกำลังอาสาสมัครรักษาการแทนตำรวจขึ้นเป็นการเฉพาะ การกระทำการและสั่งการของนายสุเทพเทือกสุบรรณจึงเป็นการสั่งการโดยไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจกระทำได้และเป็นการ กระทำที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะการดำเนินการเพื่อการจัดตั้งรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีขึ้นอีกชุดหนึ่งในขณะที่รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันยังคงดำรงตำแหน่งอยู่นี้จึงเป็นการล่วงละเมิดพระราชอำนาจต่อองค์พระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง
นายนพดล ปัทมะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยเห็นว่าเมื่อมีพระบรมราชโองการยุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์แล้วทุกฝ่ายควรน้อมนำพระบรมราชโองการใส่เกล้าใส่กระหม่อมและปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาเพราะการเลือกตั้งจะหาทางออกและยุติความขัดแย้งทางการเมืองให้ประเทศได้กลุ่มกปปส. ซึ่งอ้างมวลมหาประชาชนมาเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านรัฐบาลก็ควรที่จะสนับสนุนการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกัน นายธีรัตน์ รัตนเสวีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ชี้แจงถึงเหตุผลในการประกาศยุบสภาต่อที่ประชุมซึ่งถือเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อคลี่คลายวิกฤตขณะเดียวกันได้เชิญคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หารือเกี่ยวกับกำหนดการเลือกตั้งนะครับโดยในเบื้องต้นกำหนดวันรับสมัครสสบัญชีรายชื่อ 23-27 ธันวาคมนี้ระบบเขตวันที่ 28 ธันวาคมถึง 1 มกราคมปีหน้าและกำหนดให้วันที่ 26 มกราคม 2557 เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งนี้จะใช้งบประมาณกว่า 3,800 ล้านบาทซึ่งมากกว่าปี 2554 เนื่องจากมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 48 ล้านคน ขณะที่เลขากกต.นะครับได้ขอให้รัฐมนตรีระวังการให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะการสัญญาว่าจะให้ซึ่งอาจผิดกฎหมายได้ส่วนเรื่องการดูแลผู้ชุมนุมนั้นมีกฎหมายในการดูแลอยู่แล้ว